คุณรู้ไหมคะว่าหลังจากอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปร่างกายของเราจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประมาณ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อทศวรรษ และอัตราการสูญเสียนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้นหลายคนอาจสังเกตว่าแขนขาเริ่มไม่แข็งแรงเหมือนเดิมลุกนั่งลำบากหรือรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น นั่นเป็นเพราะกล้ามเนื้อของเรากำลังเสื่อมลงโดยไม่รู้ตัวและที่น่าตกใจก็คือหลายคนคิดว่าการป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมจำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์เท่านั้นแต่วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ มีหมอท่านหนึ่งอายุ แปดสิบเจ็ด ปียังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉงและมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากท่านได้เปิดเผยความลับว่าไม่จำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์ก็สามารถมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้ด้วยการเลือกกินโปรตีนจากแหล่งอื่น ที่มีคุณค่าไม่แพ้กันบางอย่างเทียบเท่าไข่ถึง สิบสอง ฟองเลยทีเดียว ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า แหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่จะช่วยป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมเพิ่มพลังชีวิตและทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีในวัยเกษียณเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูแหล่งโปรตีนทั้ง ห้า ชนิด เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมโปรตีนถึงสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุโปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่ช่วยสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีและยังช่วยในการสร้างเอนไซม์และฮอร์โมนต่างๆในร่างกายอีกด้วยเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราจะใช้โปรตีนได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าสมัยหนุ่มสาวนั่นหมายความว่าเราต้องการโปรตีนมากขึ้นเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีและป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมแพทย์แนะนำว่าผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีนอย่างน้อย หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ต่อวันซึ่งมากกว่าคนหนุ่มสาวเล็กน้อย ตอนนี้เราเข้าใจความสำคัญของโปรตีนแล้วมาดูกันว่าแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมชนิดแรกที่หมอท่านนั้นแนะนำคืออะไรนั่นก็คือถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองค่ะถั่วเหลืองเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่มีคุณภาพสูงที่สุดมีโปรตีนครบทุกชนิดที่ร่างกายต้องการหรือที่เรียกว่าโปรตีนคุณภาพสูงถั่วเหลือง หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีนถึง สามสิบหก กรัมซึ่งเทียบเท่ากับไข่ไก่ประมาณ หก ฟองเลยนอกจากนี้ถั่วเหลืองยังอุดมไปด้วยไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและกระดูกพรุนซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ สิ่งที่ดีของถั่วเหลืองก็คือเรามีตัวเลือกมากมายในการรับประทานไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้นมถั่วเหลืองเทมเป้หรือแม้กระทั่งซอสถั่วเหลืองหมักอย่างเต้าเจี้ยวถ้าคุณชอบกินเต้าหู้ลองทำเต้าหู้ผัดผักรวมหรือเต้าหู้ทอดราดซอสถ้าชอบดื่มก็ลองนมถั่วเหลืองสดๆสักแก้วในตอนเช้าจะช่วยให้คุณมีพลังเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างดีสำหรับคนที่กังวลเรื่องการย่อยถั่วเหลืองให้ลองเลือกกินเต้าหู้นุ่มหรือนมถั่วเหลืองที่ผ่านการแปรรูปดีๆจะย่อยง่ายกว่าถั่วเหลืองเม็ดค่ะ การกินถั่วเหลืองสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณได้รับโปรตีนคุณภาพสูงโดยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันอิ่มตัวหรือคอเลสเตอรอลที่มากับเนื้อสัตว์ยิ่งไปกว่านั้นการวิจัยพบว่าคนที่กินถั่วเหลืองเป็นประจำมีความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดต่ำกว่าและมีสุขภาพหัวใจที่ดีกว่าด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมหมออายุ แปดสิบเจ็ด ถึงแนะนำให้เราเริ่มต้นด้วยถั่วเหลืองเป็นอันดับแรก แหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมชนิดที่สองที่เราอยากแนะนำก็คือถั่วชนิดต่างๆ อย่างถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว และถั่วลันเตาไทยเหล่านี้เป็นขุมทรัพย์ของโภชนาการจริงๆ ค่าถั่วดำ หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีนประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับไข่ไก่ประมาณ สามถึงสี่ ฟอง แถมยังมีเส้นใยอาหารสูงช่วยในการย่อยอาหารและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหาเรื่องเบาหวาน ถั่วแต่ละชนิดมีข้อดีเฉพาะตัวถั่วดำอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายถั่วแดงมีโฟเลตและเหล็กสูงช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงและป้องกันโรคโลหิตจางถั่วเขียว มีวิตามิน บี และแมกนีเซียมที่ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดี ส่วนถั่วลันเตาเป็นถั่วที่มีโปรตีนสูงมาก และย่อยง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอลง การกินถั่วก็ทำได้หลายวิธีลองต้มถั่วแดงหรือถั่วดำใส่ ในน้ำหวานทำเป็นของหวานทานเล่นหรือจะใส่ถั่วลงในแกงจืดแกงเผ็ด หรือผัดกับผักก็อร่อยดีถ่ายเขียวต้มใส่กะทิและน้ำตาลทรายแดงก็เป็นขนมไทยที่อร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก สำหรับมื้อเช้าลองทำแซนด์วิชไส้ถั่วดำบดผสมผักสลัดจะได้อาหารเช้าที่อิ่มท้องและมีโปรตีนสูง อีกทางเลือกที่ดีก็คือการทำสลัดถั่วสามสีผสมถั่วดำถั่วแดงและถั่วเขียวที่ต้มสุกแล้วราดด้วยน้ำสลัดที่คุณชอบจะได้เมนูที่สดชื่นอร่อยและเต็มไปด้วยโปรตีน ข้อดีอีกอย่างของถั่วก็คือราคาไม่แพงหาซื้อง่ายและเก็บไว้ได้นานคุณสามารถซื้อถั่วแห้งมาเก็บไว้ที่บ้านแล้ว ต้มทำอาหารเมื่อต้องการหรือจะซื้อถั่วกระป๋องที่ต้มสุกแล้วก็สะดวกเพียงแค่เปิดกระป๋องก็พร้อมทานหรือปรุงอาหารได้ทันทีการกินถั่วหลากหลายชนิดจะช่วยให้คุณได้รับสารอาหารที่แตกต่างกันและไม่เบื่อด้วย ต่อไปเรามาพูดถึงแหล่งโปรตีนชนิดที่สามที่วิเศษมากนั่นก็คือถั่วเมล็ดแข็งต่างๆอย่างอัลมอนด์วอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์และเมล็ดทานตะวันถั่วและเมล็ดเหล่านี้ไม่ได้มีแค่โปรตีนสูงแต่ยังอุดมไปด้วยไขมันดีที่เรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งช่วยบำรุงหัวใจและสมองอัลมอนด์หนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนประมาณยี่สิบเอ็ดกรัมนอกจากนี้ยังมีวิตามินอีสูงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์และปกป้องผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ วอลนัทเป็นถั่วที่มีโอเมก้าสามสูงที่สุดซึ่งเป็นไขมันดีที่สำคัญมากสำหรับสมองและระบบประสาท การวิจัยพบว่าคนที่กินวอลนัทเป็นประจำมีความจำที่ดีกว่าและมีความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ต่ำกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีแมกนีเซียมสังกะสีและเหล็กสูงช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเมล็ดทานตะวันมีโปรตีนวิตามินอีและซีลีเนียมซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายและลดการอักเสบในร่างกาย การกินถั่วเมล็ดแข็งก็ง่ายมากคุณสามารถทานเป็นของว่างระหว่างมื้อโรยลงบนโจ๊กหรือข้าวต้มผสมในสลัดหรือบดทำเป็นในถั่วทาขนมปังก็อร่อยดีถ้าคุณชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงลองโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดหยาบๆลงไปจะเพิ่มความหอมและเพิ่มโปรตีนให้กับขนมหวานโปรดของคุณอีกทางเลือกที่ดีก็คือการทำสมูทตี้ใส่อัลมอนด์หรือวอลนัทจะได้เครื่องดื่มที่มีโปรตีนสูงและทานง่ายเหมาะสำหรับคนที่เคี้ยวลำบากหรือต้องการอาหารที่ย่อยง่าย ข้อควรระวังในการกินถั่วเมล็ดแข็งก็คือไม่ควรกินมากเกินไปในครั้งเดียว เพราะมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงแนะนำให้กินประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมต่อวันหรือประมาณกำมือหนึ่ง และควรเลือกซื้อแบบไม่เติมเกลือหรือน้ำตาลจะดีต่อสุขภาพมากกว่าถ้าคุณมีปัญหาฟันไม่แข็งแรงลองแช่น้ำอุ่นก่อนทานหรือบดให้ละเอียดแล้วผสมในอาหารจะทานได้ง่ายขึ้นการกินถั่วเมล็ดแข็งหลากหลายชนิดจะช่วยให้คุณได้รับสารอาหารครบถ้วนและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด มาถึงแหล่งโปรตีนชนิดที่สี่ที่เราอยากแนะนำกันค่ะนั่นก็คือธัญพืชไม่ขัดสี โดยเฉพาะควิโนข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตหลายคนอาจแปลกใจว่าธัญพืชก็มีโปรตีนด้วยหรือใช่ค่ะแม้ว่าจะไม่มากเท่าถั่วหรือเนื้อสัตว์แต่ก็เป็นแหล่งโปรตีนเสริมที่ดี โดยเฉพาะควินัวซึ่งเป็นธัญพืชที่มีโปรตีนคุณภาพสูงควินัวหนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนประมาณสิบสี่กรัมและที่สำคัญคือมีกรดอะมิโนครบทุกชนิดที่ร่างกายต้องการทำให้เป็นโปรตีนคุณภาพสูงที่เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยทีเดียวควินัวยังมีเส้นใยอาหารสูงช่วยในการย่อยอาหารและทำให้อิ่มนานมีธาตุเหล็กแมกนีเซียมและวิตามินบีหลายชนิดซึ่งช่วยในการสร้างพลังงานและบำรุงระบบประสาทการปรุงควินัวก็ง่ายล้างน้ำสะอาดแล้วต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนนุ่มและเมล็ดแตกคุณสามารถทานแทนข้าวสวยหรือผสมในสลัดใส่ในซุปหรือทำเป็นโจ๊กก็อร่อยดีควินัวมีรสชาติที่อ่อนๆไม่จัดจึงเข้ากับอาหารได้หลายแบบ ข้าวกล้องก็เป็นอีกหนึ่งธัญพืชที่ดีมากสำหรับผู้สูงอายุข้าวกล้องมีโปรตีนประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมต่อ หนึ่งพัน กรัม ซึ่งมากกว่าข้าวขาวเกือบเท่าตัวนอกจากนี้ยังมีเส้นใยอาหารวิตามิน บี และแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยบำรุงร่างกายข้าวกล้องช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าข้าวขาวทำให้เหมาะสำหรับคนที่มีเบาหวานหรือต้องการควบคุมน้ำหนักการทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวจะช่วยให้คุณได้รับสารอาหารมากขึ้นและรู้สึกอิ่มนานขึ้นด้วยถ้าคุณไม่ชินกับเนื้อสัมผัสของข้าวกล้องลองผสมข้าวกล้องกับข้าวขาวในสัดส่วนหนึ่ง หนึ่งก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มสัดส่วนขอ ว้าวกล้องมากขึ้นเรื่อยๆข้าวโอ๊ตก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเยี่ยมข้าวโอ๊ตหนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีน ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กรัมและมีเส้นใยอาหารชนิดพิเศษที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลและบำรุงหัวใจข้าวโอ๊ตเหมาะมากสำหรับมื้อเช้าคุณสามารถต้มข้าวโอ๊ตกับนมถั่วเหลืองใส่กล้วยหั่นและถั่วบดราดด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อยจะได้อาหารเช้าที่อร่อยอิ่มท้องและมีโปรตีนสูงข้าวโอ๊ตยังนำไปทำคุกกี้หรือผสมในสมูทตี้ก็ได้เป็นอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์มาก สิ่งที่ดีของธัญพืช ซี เอช เหล่านี้ก็คือนอกจากจะให้โปรตีนแล้วยังให้พลังงานที่มั่นคงและยาวนานไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นลงแบบฉับพลันทำให้คุณมีพลังทำกิจกรรมต่างๆตลอดวันโดยไม่รู้สึกอ่อนเพลียการกินธัญพืชไม่ขัดสีเป็นประจำยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเบาหวานและโรคลำไส้บางชนิดอีกด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมธัญพืชควรอยู่ในอาหารประจำวันของคุณ และสุดท้ายแหล่งโปรตีนชนิดที่ ห้า ที่หมออายุ แปดสิบเจ็ด ท่านนั้นแนะนำอย่างยิ่งนั่น ก็คือสาหร่ายสไปรูลิน่าสาหร่ายชนิดนี้อาจจะไม่คุ้นหูสำหรับหลายคนแต่เชื่อเถอะว่ามันคือซูเปอร์ฟู้ดที่แท้จริงสไปรูลิน่าแห้ง หนึ่งร้อย กรัมมีโปรตีนสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับไข่ไก่ประมาณ สิบสอง ฟองเลยนี่คือเหตุผลที่เราบอกว่ามันเทียบเท่าไข่ สิบสอง ฟอง สไปรูลิน่าเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดมีโปรตีนสูงที่สุด ในบรรดาอาหารจากพืชทั้งหมด และที่น่าทึ่งก็คือโปรตีน จากสไปรูลิน่านั้นร่างกายดูดซึมได้ง่ายมากประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทีเดียว สไปรูลิน่าไม่ได้มีแค่โปรตีน แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งหายากมากในอาหารพืชวิตามิน บี สิบสอง สำคัญมากสำหรับระบบประสาท และการสร้างเม็ดเลือดแดงผู้สูงอายุหลายคนขาดวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะ และความจำเสื่อมการกินสไปรูลิน่าจะช่วยเติมเต็มวิตามิน บี สิบสอง ที่ขาดหายได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้สไปรูลิน่ายังมีธาตุเหล็กสูงมาก ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยลดการอักเสบ และชะลอความเสื่อมของเซลล์ การทานสไปรูลิน่าก็ง่ายมาก สไปรูลิน่ามักจะมาในรูปแบบผงหรือเม็ดคุณสามารถผสมผงสไปรูลิน่าในน้ำผลไม้สมูทตี้หรือนมถั่วเหลืองจะช่วยลดรสชาติที่อาจจะแปลกๆเล็กน้อย หรือถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ทานเป็นแคปซูลตามขนาดที่แนะนำแนะนำให้เริ่มต้นด้วยปริมาณน้อยๆก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อวันแล้ว ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น สามถึงห้า กรัมต่อวันเพื่อให้ร่างกายปรับตัวบางคนอาจมีอาการท้องเสียเล็กน้อยในช่วงแรกแต่จะหายไปเองเมื่อร่างกายชินแล้ว การวิจัยพบว่าคนที่ทานสไปรูลิน่าเป็นประจำมีระดับคอเลสเตอรอลที่ดีขึ้น ความดันโลหิตลดลง และภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้สไปรูลิน่ายังช่วยในการควบคุมน้ำหนัก เพราะให้ความรู้สึกอิ่ม และช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบครอบคลุมสไปรูลิน่าคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ว่าราคาจะสูงกว่าแหล่งโปรตีนอื่นๆเล็กน้อยแต่ด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่มีมหาศาลมันคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอน ตอนนี้เราได้รู้จักกับแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมทั้ง ห้า ชนิดแล้ว มาดูกันว่า เราควรทานอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุดสิ่งสำคัญที่สุดคือความหลากหลายอย่าติดอยู่กับแหล่งโปรตีนชนิดใดชนิดหนึ่งแต่ลองหมุนเวียนทานทั้ง ห้า ชนิดไปเรื่อยๆแต่ละวันอาจจะเริ่มต้นด้วยข้าวโอ๊ตผสมอัลมอนด์และสไปรูลิน่าในตอนเช้ากลางวันทานข้าวกล้องกับแกงถั่วแดงเย็นทานเต้าหู้ผัดผักหรือสลัดควิโนผสมถั่วนานาชนิดการทานโปรตีนที่หลากหลายจะช่วยให้คุณได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนและสารอาหารอื่นๆที่แตกต่างกันด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการกระจายการทานโปรตีนตลอดทั้งวันอย่ารอจนมื้อเย็นแล้ว ค่อยทานโปรตีนก้อนใหญ่ เพราะร่างกายของเราสามารถใช้โปรตีนได้มีจำกัด ในแต่ละมื้อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อมื้อถ้าทานเกินกว่านั้น ร่างกายก็จะเปลี่ยนโปรตีนส่วนเกินเป็นพลังงานหรือไขมันแทน ดังนั้นแนะนำให้แบ่งทานโปรตีนเป็น สามถึงสี่ มื้อตลอดทั้งวันจะช่วยให้ร่างกายได้ใช้ประโยชน์จากโปรตีนได้เต็มที่และยังช่วยให้กล้ามเนื้อได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องตลอดวันอีกด้วย นอกจากการทานอาหารที่มีโปรตีนสูงแล้ว การออกกำลังกายก็สำคัญมากเช่นการโปรตีน จะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อมันถูกนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อ และวิธีที่ดีที่สุด ในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อก็คือการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการยกของหนักหรือออกกำลังกายด้วยแรงต้านแม้แค่การยกขวดน้ำยกเก้าอี้หรือใช้ยางยืดออกกำลังกายก็สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้แนะนำให้ออกกำลังกายแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีรวมกับการเดินยืดเหยียด และทำกิจกรรมประจำวันปกติจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและกล้า หามเนื้อที่ทนทานยิ่งขึ้น การดื่มน้ำที่เพียงพอก็สำคัญมากเช่นกันน้ำช่วยในการขนส่งสารอาหาร รวมทั้งโปรตีนไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายและช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายผู้สูงอายุมักจะรู้สึกกระหายน้ำน้อยลง จึงต้องตั้งใจดื่มน้ำให้เพียงพอแนะนำให้ดื่มน้ำประมาณ หกถึงแปด แก้วต่อวันหรือประมาณ หนึ่ง ห้าถึงสอง ลิตรถ้าออกกำลังกายหรืออากาศร้อนก็ควรดื่มเพิ่มขึ้นอีกการดื่มน้ำเพียงพอจะช่วยให้การย่อยอาหารและการดูดซึมโปรตีนเป็นไปได้ดีและยังช่วยลดอาการท้องผูกที่มักเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่เริ่มกินเส้นใยอาหารมากขึ้น การนอนหลับที่มีคุณภาพก็มีส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อเพราะร่างกายจะซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ในขณะที่เรานอนหลับถ้านอนไม่เพียงพอหรือนอนไม่หลับร่างกายก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากโปรตีนที่เราทานได้อย่างเต็มที่แนะนำให้นอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนพยายามนอนและตื่นในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวันหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือชาในช่วงเย็นและสร้างบรรยากาศห้องนอนที่เอื้อต่อการนอนหลับเช่นปิดไฟปรับอุณหภูมิ ให้เย็นสบายและลดเสียงรบกวนการนอนหลับที่ดีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้คุณมีพลังงานในวันรุ่งขึ้นด้วย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คืออย่ากังวลหรือเครียดมากเกินไปเรื่องอาหารการกินอาหารควรเป็นเรื่องที่สนุกและน่าพอใจไม่ใช่เป็นภาระหรือกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดถ้าบางวันคุณไม่ได้กินโปรตีนตามเป้าหมายก็ไม่เป็นไรแค่พยายามทำให้ดีขึ้นในวันถัดไปสิ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอในระยะยาวไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบในทุกมื้อทุกวันการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารควรเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เป็นนิสัยที่ยั่งยืนและทำได้ในระยะยาว ถ้าคุณมีโรคประจำตัวเช่นโรคไตโรคตับหรือโรคอื่นๆที่อาจต้องจำกัดการทานโปรตีนควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนเปลี่ยนแปลงอาหารเพราะบางคนอาจต้องการโปรตีนในปริมาณที่แตกต่างจากคนทั่วไปการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาพสุขภาพของคุณโดยเฉพาะอย่างไรก็ตามสำหรับคนส่วนใหญ่ที่มีสุขภาพดีการเพิ่มโปรตีนจากพืชเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากและปลอดภัย มาถึงตรงนี้เราได้พูดถึงแหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมทั้งห้าชนิดได้แก่ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองถั่วชนิดต่างๆถั่วเมล็ดแข็งธัญพืชไม่ขัดสีและสาหร่ายสเปรูลิน่าแหล่งโปรตีนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันกล้ามเนื้อเสื่อมแต่ยังมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพโดยรวมของคุณตั้งแต่การบำรุงหัวใจสมองระบบย่อยอาหารไปจนถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนี่คือเหตุผลที่หมออายุ แปดสิบเจ็ด ปีท่านนั้นยังคงมีสุขภาพที่แข็งแรงและกระฉับกระเฉงเพราะท่านได้ดูแลตัวเองด้วยการเลือกทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงโดยเฉพาะโปรตีนจากพืช ที่เรากล่าวถึงวันนี้ จำไว้ว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่สะสมไปเป็นผลลัพธ์ใหญ่ ในระยะยาวคุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในชั่วข้ามคืนแค่เริ่มต้นด้วยการเพิ่มแหล่งโปรตีนพืชหนึ่งหรือสองชนิดในอาหารประจำวันของคุณเช่นเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องในมื้อเที่ยงหรือเติมเต้าหู้ในแกงจืดมื้อเย็นหรือทานถั่วกำมือหนึ่งเป็นของว่างช่วงบ่ายการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆกลายเป็นนิสัยที่ดีและเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นพลังงานที่มากขึ้น ผลหรือสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น การที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้จนจบแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองและต้องการมีชีวิตที่มีคุณภาพในวัยเกษียณนี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดการตระหนักรู้และความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำเริ่มต้นวันนี้เลยไปตลาดซื้อถั่วเหลืองถั่วดำหรืออัลมอนด์มาลองหรือถ้าอยากลองอะไรใหม่ๆก็ลองหาซื้อควินัวหรือสไปรูลิน่าจากนั้นลองปรุงอาหารด้วยตัวเองทดลองปรับแต่งจนกว่าจะเจอเมนูที่คุณชอบและทำได้ง่ายอย่าลืมว่าไม่มีอาหารใดที่สมบูรณ์แบบหรือเหมาะกับทุกคนสิ่งที่สำคัญคือการหาสิ่งที่เหมาะ พักกับคุณและยั่งยืนสำหรับคุณ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือครอบครัวที่อยู่ในวัยเดียวกันลองแชร์ข้อมูลเหล่านี้ ให้เขาฟังด้วยหรือชวนกันปรุงอาหารที่มีโปรตีนสูงร่วมกันการมีเพื่อนร่วมทางจะทำให้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินอาหารเป็นเรื่องที่สนุกและง่ายขึ้นนอกจากนี้การพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์สูตรอาหารและเคล็ดลับต่างๆก็จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและไอเดียใหม่ๆในการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ก่อนจบเราอยากให้คุณจำสิ่งสำคัญไว้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขสิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณภาพชีวิตและความรู้สึกของคุณหมออายุ แปดสิบเจ็ด ปีที่เราพูดถึงคือตัวอย่างที่ดีว่าด้วยการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีเราก็สามารถมีชีวิตที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงและมีความสุขได้แม้ในวัยที่มากขึ้นการกินอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอโดยเฉพาะโปรตีนจากพืชที่เรากล่าวถึงวันนี้เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่คุณทำวันนี้จะสะสม เป็นผลลัพธ์ใหญ่ ในอนาคตจงภูมิใจในทุกก้าวเล็กๆที่คุณก้าวไปเพ อือสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และรู้สึกว่าได้รับประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะและถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามไว้เลยค่ะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองในวัยเกษียณเรายังมีอีกหลายหัวข้อที่น่าสนใจที่จะมาแชร์ให้คุณฟังตั้งแต่การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุการดูแลสุขภาพจิตการป้องกันโรคต่างๆไปจนถึงการใช้ชีวิตให้มีความสุขในวัยเกษียณ เรายังอยากฟังความคิดเห็นจากคุณด้วยค่ะลองบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณเคยลองทานแหล่งโปรตีนชนิดไหนที่เรากล่าวถึงในวันนี้บ้างหรือมีเมนูโปรดที่มีโปรตีนสูงที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆชาวช่องได้รู้จักไหมเราชอบที่จะได้อ่านประสบการณ์และเคล็ดลับจากคุณและใครรู้หลักความคิดเห็นของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆที่กำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพเช่นกันการแบ่งปันประสบการณ์ระหว่างกันจะช่วยให้เราทุกคนเรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกัน และสุดท้ายขอให้คุณจำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้เดินทางคนเดียว ในเส้นทางสู่สุขภาพที่ดีมีคนอีกหลายพันหลายหมื่นคนที่กำลังมุ่งมั่น เช่นเดียวกับคุณบางวันอาจจะยากและท้าทาย แต่อย่าท้อแท้จงเริ่มต้นใหม่ ในวันรุ่งขึ้นและก้าวต่อไปข้างหน้าจำไว้ว่าสุขภาพที่ดีไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นการเดินทางที่คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับมันได้ทุกวัน ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงกระฉับกระเฉง และมีความสุขในทุกวันของชีวิตขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ